สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องไทยเรดี
เราเปิดแล้วเราไม่มองเราไม่ดูเราจะทำอาหารเนี่ยมดก็จะร่วงลงมาใส่หม้อด้วย มันจะอยู่ในนี้เลยนะอยู่ในรูเลยอีฉันกำลังจะเปิดน้ำ พอดีเจอไม่รู้ว่าทับเป็นเพราะอะไร สงสัยว่าเขาเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเย็นก็เลยเข้ามาอยู่นะคะเห็นไหมเอ่ย พริกคิดว่าน่าจะมีอีกหลายคนแหละที่เจอปัญหาแบบนี้ โอเคเราไปดูกันเลยเนาะว่าจะทำยังไงดี นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะแก้ไขด้วยวิธีการที่ว่าเอาชอล์กกำจัดมด มาขูดเลยนะคะดิฉันก็จะ ขูดตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เข้ามาแล้วก็อยู่ในช็อคนี่แหละ ไม่ให้ออก นี่นะคะเพื่อนๆ เราใส่ไปแบบนี้เลย เราก็จะ ขีดช็อคไว้แบบนี้เลยนะ นี่เน้นนะคะ เน้นตรงหัวก๊อกแบบนี้นะคะ เราจะต้องใส่มันไว้ตรงนี้ใส่เฉพาะ แถวนี้นะคะใส่เฉพาะแถวนี้ ตรงนี้ไม่ต้องนะคะใส่เฉพาะด้านล่างนะคะเนี่ยใส่เฉพาะด้านล่าง แล้วก็ด้านหลังนะคะขีดให้ทั่วแบบนี้ แล้วมันก็จะไม่มาอีกเลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราไม่ขีด มันมาทุกวันนะคะ นี่อีฉันก็เห็นมาทุกวันนะคะ แต่ว่า ถ้าบ้านใครที่มีเด็กเล็กๆก็ พยายามอย่าให้เขามากรอกน้ำเองนะคะคุณแม่หรือคุณพ่อต้องเป็นฝ่าย มากรอกน้ำเองนะคะเพราะว่าเผื่อบางทีเด็กเอามือไปป้ายยาที่เราทาไว้นะ่ะแล้วมาจับขวดน้ำมันก็จะอันตรายเนาะเราทำไว้แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเบื่อมันอีกต่อไปเนาะก็ สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็คอยเช็คว่าช็อคมันหลุดไหมมันอะไรไหมถ้าหลุดเราก็เติมนะคะเติมไว้แบบนี้ให้มันอยู่แบบนี้ละค่ะดูอีฉันขีดไว้มันก็เริ่มแบบ ไม่เดินละเริ่มเดินไม่ได้ละเริ่มจะตายละคือถ้าเกิดมันโดนช็อกอะหรือว่ามันกินช็อกเข้าไปมันก็ตายเลยนะคะมดนะคะ เนี่ย คือเขาเดินไม่ได้ละตอนนี้คือน่าจะเดสมอลเล่เลยแน่นอนอีฉันว่านะ แล้วก็คงจะมีเพียงเท่านี้ส่วนอีกองนี้ก็ชะงักนะคะ เนี่ย มันเริ่มคุยกันละเฮ้ย เอาไงดีวะอะไรเงี้ยนะมันน่าจะคุยกันอยู่ นี่นะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ชะงักแล้วเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ อีฉันได้เอามาฝากเพื่อนๆเนาะก็คือเจอปัญหากับตัวเอง แล้วก็เอาปัญหาของตัวเองมาแชร์ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้รู้กันด้วยเนาะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีฉันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อีฉันก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน